ก็เน้นย้ำว่านี่คือการแนะนำกันเนาะเราเป็นคอปืนคนคอเดียวกันนะครับ แนะนำกันไปมีอะไรผิดมีอะไรถูกก็แนะนำผมได้นะครับผม ทุกอย่างที่ผมลงคลิปแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่ผมสอนนะครับ ผมอยากจะแนะนำกันอยากคุยกันในสันทนาการเพื่อน ที่ชื่นชอบอาวุธปืนด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับทุกคน ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอาวุธปืน นะครับหรือว่าพูดคุยกันก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่มีการรีวิวก็ได้อะไรเงี้ยบางทีเรามาสนามอาจจะเป็นการพูดคุยกันซะมากกว่าก็เป็นไปได้นะครับ ก็อย่างเช่นเคยครับวันนี้ ก็จะมาคุยถึงเรื่องการ กฎมารยาทนะครับ การหยิบจับอาวุธปืนภายในสนามนะครับ เช่นวันนี้นะครับผมได้นำอาวุธปืน1กระบอกนะครับ เป็นปืนลูกโม่สมิทแอนด์เวสสัน มาในสนามแล้วเปิดฝากล่องแล้วนะครับ วิธีการนะครับ ที่จะ ให้ทุกคนเห็นว่าตัวปืนปลอดภัยนะครับ อย่างตอนนี้วางลักษณะแนวนี้นะครับ ก็ถือว่า ยังไม่ถูกต้องนะครับ หากมีผู้ใช้สนามร่วมนะครับ หรือว่ามีใครอยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยเราก็ไม่รู้จักเขาเนาะ ก็และอย่างหนึ่งคือเป็นมารยาทนะครับ ถือว่าเป็นมารยาทเลยนะครับ เราควรจะแสดงถึง ความปลอดภัยนะครับ ของตัวปืนเรานะครับ โดยการ เปิดโม่นะครับ แสดงเจตนารมณ์ว่า ปืนเราน่าปลอดภัยนะ ไม่มีกระสุนอยู่นะครับ ไม่มีกระสุนอยู่นะครับ ลักษณะปืนเราจะต้องเปิดโม่เสมอนะครับ เมื่อยังไม่ได้ใช้งานนะฮะหรือว่าเมื่อ เรามาถึงสนามแล้วอะไรเงี้ย มีคนใช้สนามร่วมอะไรเงี้ยอยู่ด้านหลังเราหรืออยู่ด้านข้างเราอย่างเงี้ยปืนเราถ้าวางแล้วปุ๊บเนี่ยควรจะอยู่ลักษณะแนวนี้นะครับ ไม่ว่าจะวางบนกล่องหรือว่าจะวางบนโต๊ะนะครับ ก็ขอให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อแสดงความปลอดภัยนะครับ แสดงเจตนารมณ์ว่าปืนเราไม่มีกระสุนอยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะเหนี่ยวไกปืนหรือทดสอบปืนอะไรประมาณนี้เราต้องดู รอบๆนะครับ กรณีที่มีคนอยู่นะ อย่างตอนนี้ไม่มีคนเลย ก็ ถือว่าแนวปืน ปลอดภัยนะครับ เมื่อแนวปืนปลอดภัยแล้วเราถึงสามารถหยิบจับอาวุธปืนนะครับ ชี้ไปในสนามได้นะครับ ถ้า มีคนอยู่ในสนามเขาติดเป้าอะไรอยู่นะอย่าทำนะครับผม <laughs> เป็นมารยาทเลยนะครับ แล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดห้ามชี้ปืนถึงแม้ว่าจะไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิง หรืออยู่ในตัวปืนอะไรใดๆนะครับ อย่าหยิบปืนชี้ไปที่ในสนามพื้นที่ในสนามโดยเด็ดขาดนะครับ อย่างตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ไม่มีคนอยู่ในสนามนะครับ ผมก็สามารถหยิบอาวุธปืนชี้ไปที่พื้นที่ในสนามได้นะครับตรวจเช็ค ผมมาที่นี่ก็ บ่าย 3กว่านะครับ บรรยากาศเงียบ ก็เลยมีเวลาได้รีวิวอาวุธปืนนะครับ วันนี้ก็ได้นำอาวุธปืน สมิทแอนด์เวสสัน โมเดล 15-4 นะครับ ซึ่งปืนกระบอกนี้ของผมนะ แทบจะนะครับ ต้องบอกว่าแทบจะ ไม่ค่อย เอามาใช้งาน ไม่ค่อยเอามาซ้อมเท่าไหร่นะครับ ก็หลังๆมาอย่างช่วงเนี้ยก็มีโอกาสก็ นะ หยิบมาทดสอบสักหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวันก่อนนี้ผมไปทดสอบมาแล้ว ยิงไม่ได้ดั่งใจมั้งนะ วันนี้ก็เลยเอาตัวนี้มา ซ้อมให้คุ้นมือซะหน่อย นะครับ ซ้อมให้คุ้นมือซะหน่อย ก็อย่าถือว่าผมสอนอะไรนะครับ ก็เน้นย้ำว่านี่คือการแนะนำกันเนาะเราเป็นคอปืนคนคอเดียวกันนะครับ แนะนำกันไปมีอะไรผิดมีอะไรถูกก็แนะนำผมได้นะครับผม ทุกอย่างที่ผมลงคลิปแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่ผมสอนนะครับ ผมอยากจะแนะนำกันอยากคุยกันในสันทนาการเพื่อน ที่ชื่นชอบอาวุธปืนด้วยกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้ามีอะไรผมก็จะค่อยๆทยอยลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไป โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย